สวัสดีครับพี่แฟนเพจ Mirage นะครับ วันนี้ผมพามาดูผลงานการติดตั้งในรถ Ford Everest นะครับกับ ชุดลำโพงนะครับ ตัว 3 ทางของ Focal นะครับรุ่น KRX 3 นะครับ ตอนนี้เวลาก็3ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ก็เพิ่งปรับแต่งจูนเสียงเสร็จแล้วก็ลูกค้า เพิ่งสอนการงานลูกค้าเสร็จนะครับตอนนี้นะครับคันนี้เป็น Ford Everest ระบบ Sync 3 นะครับที่มีหน้าจอนะครับใส่ interface ของ Android นะครับแล้วก็ระบบเสียงในส่วนของ Focal นะครับคู่หน้า 3 ทาง คู่หลังเป็น Hertz นะของลูกค้าเอามาเองนะครับแล้วแอมป์ทั้งหมด 3 ตัวนะครับส่วนลำโพง sub เนี่ยใช้ลำโพงเดิมใช้การ damp ตู้ให้แน่นขึ้นนะครับเพื่อให้ระบบเสียงออกมาดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานในรถกันดีกว่าครับ
ใครวะ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
โห
ถ้าพูดถึงการปรับแต่งจูนเสียงนี่ต้องพี่ตุ่นแน่นอน
ไอ้ที่อันนี้ที่ไหนทำไมมันมืดจังถอยแล้วเป็นหน้าร้านดีกว่าไหม
นะฮะ อ่าฮะ ตรงนี้ก็ได้
นี่ไลฟ์สดเหรอ
ไม่สด
เปล่า
อ๋อไม่ได้ไลฟ์สดวันนี้เป็นวิดีโอนะครับ
อ่าฮะ
มองไม่เห็นใครเลย
ก็ วันนี้ ผมช่างตุ่นและคุณตั้มนะครับเหมือนเดิม
อ่าฮะ เปิดหน่อยเปิดหน่อยอ่าฮะโอเค
นะครับ วันนี้คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับก็ไม่ได้มีบิดวันไม่ได้มีเจ้าโปรแกรมมาโชว์กันแล้วนะวันนี้
อ่าโอเค
ใช่
นะครับแต่ก็อยากจะพาท่านผู้ชมมาฟังเสียงกันนะครับว่า
อ่าฮะ
สำหรับ Ford Everest คันนี้ใส่ลำโพง3ทางคู่หน้าทำ ระบบ ไตรแอมนะครับไตรแอมกึ่งไตรแอมนะครับแล้วก็
อ่า
ลำโพงไปถึง Focal K นะครับ 3 ทาง
ใช่รุ่นเคสามทางนี่ตัวนี้ นี่ครับ
เดี๋ยวเราพาไปฟังกันเดี๋ยวค่อยพาไปฟังนะครับ แล้วก็ ใช้แอมขับซับ8นิ้วนะครับ
อ่า
อันนี้แอม3ตัวนะจริงๆแล้วนะครับ
สามตัวนะครับ
ใส่บิตวันครบเซตตามสูตรนะครับ
Processor ตรงนี้นี่
หน้าจอ Processor อยู่ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ทำเป็นเอเวอเรสต์ติดตรงนี้
ถ้าเป็นเอเวอเรสต์ติดตรงนี้จะ work
แอมซ่อนที่ไหนบ้างคะ
แอมซ่อนใต้เบาะหมดนะครับคันนี้แอมซ่อนใต้เบาะ Processor ซ่อนหมดทุกอย่างลูกค้าเน้นคอนเซปต์เดิม
ใช่ครับสามตัวลงได้หมดเลย
ไหนดูบอกสิ
คือรถยังใช้งานได้เหมือนเดิม
ๆ
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
ทีนี้คันนี้ก็ติด interface Android ด้วยนะครับ
ครับ
Interface Android นะครับพื้นฐานเจอกันหลายคลิปแล้วน่าจะเข้าใจ Android กันได้ดีอยู่แล้วนะครับ
อ่าฮะกด home ออกมา
พื้นฐานจุกแผนที่ออฟไลน์ไซจิกอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ใช่
ลงกันให้ครบหมดนะครับ
อ่าฮะ
แอปเล่นเพลง MX Player จุก YouTube นะครับขอเพียงแต่คุณลูกค้าแชร์อินเทอร์เน็ตให้เขาจบเหตุ
ถูกต้องคันนี้ก็คือระบบเสียงเข้าผ่าน
นะครับ
processor เลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องผ่านในตัวบลูทูธละ
ไม่ต้องบลูทูธไม่
ดี
อ่าฮะ
ต้อง
ยังไงดียังไง
ไม่ต้องผ่าน FM
ผ่าน FM นะครับข้อดีก็คือ เรื่องของ ก็เรียกว่าสัญญาณรบกวนนะครับการเข้างานใช้งานบลูทูธยากนะครับอันนี้จบ
ตัดมาไป เรื่องการหลุดจากบลูทูธอะไรเงี้ยก็จะหมดไปแล้วเสียงผ่าน
ใช่ครับ ใช่ครับ
FM เสียงซ่าเสียงกวนก็จะลดลงไปคือไม่มีแล้วเพราะว่ามันผ่าน
ถูกต้อง ใช่แต่ต้องรู้วิธีใช้จังหวะเรื่องของ
processor ทั้งหมด
volume เรื่องของอะไรนิดนึงเดี๋ยวเราสอนให้ตรงนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ
อ่าฮะ ครับผม
โอเค
ก็เดี๋ยวออกไประบบเดิมก่อนแล้วกัน
เราออกไประบบเดิม
ไปลองฟังเสียงดูก่อน นะครับ
นะครับ เพลงอะไรดี
อ่าฮะ
อันนี้เพลงนี้ไฮไลท์ดูเบสโชว์เบสเบส sub 8 นิ้ว เคาะอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ หรือจะเปลี่ยน main เป็นแบบฟังทั้งคันก็ได้นะครับ ได้หมด
อันนี้คือเราเน้น front stage
ใช่ นี่เป็น front stage โอ้โห
อ่าฮะ
เสียงกิ้ง นะ เสียงดี
อืม
ฟัง นะเสียงเครื่องเป่าถ้าใครได้นั่งอยู่ในตำแหน่งอย่างที่ตุ่นนั่งอยู่นะครับโอ้โหจะรู้เลยว่า เครื่องสีนักร้อง
เสียงดีมากๆครับ
คือวันนี้อาจจะดูเอื่อยๆนะครับวันนี้ผมจูน Processor ไป4คันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาเจอคู่นี้กันอีก
ยังมีคันหนึ่งใช่ไหม
อยู่ อยู่ในรถเอ็กเทล
แล้วเดี๋ยวไฮไลท์พรุ่งนี้มี X-Tail ลง system คล้ายๆกัน
วันนี้สภาพแต่ละคนไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวพาไปฟัง
你走了，别回头，那样我会将你挽留。
อยากให้คุณตั้มมานั่งฝั่งผมนะครับว่าจะได้รีบทำรถตัวเองมั้ง
今夜
<laughs> ไม่มีคิวเลยช่วงนี้
โอ้ช่วงนี้ไม่มีคิวเลย
风轻轻吹，
สงสัยรถคุณตั้มต้องได้ทำหลังปีใหม่
我的泪
<laughs> คงอย่างนั้น
孤单的流。你走了，别回头，就当我们断了以后。
ชาวี
从此我再没有伤悲，也没有
อ่ะงั้นก็
温柔包围。
สำหรับวันนี้คุณตั้มมีอะไรฝากสำหรับคลิปนี้นะครับ
今夜我可以。
ก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ ทำระบบเสียงดีๆกับ interface เข้าไปในระบบผมมาเลย
ครับผม
นะครับและได้คุณภาพเสียงดีๆแบบนี้หลังจากที่ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าผมคงกลับไปฟังรถผมแล้วคงเสียไปแล้วฮะ
ครับ
ลำโพงรถผมเริ่มจะไม่ดูไม่ค่อยดีขึ้นมาในทันตาเห็นนะฮะ
ครับผม
<laughs> นะครับก็ถือว่าสมบูรณ์ครบนะครับในคันนี้จบทุกอย่างจริงๆลูกค้าถ้าสนใจ ทำระบบเสียงให้มันดีในระบบ interface เนี่ยเพราะว่าลูกค้าบางคนเน้นการดูหนัง
ครับ
หรือว่าฟังเพลงผ่านจุกเนี่ย
ครับ
ก็สามารถที่จะทำได้ไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นลำโพงคู่นี้ก็ได้นะครับอาจจะ drop สเปคลงมาก็ได้นะฮะในการใช้งานจริงๆ
ได้ โอเค
และคุณภาพของเสียงให้มันดีขึ้นนะครับสำหรับลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่
ได้ครับ
MIRAGE AUDIO สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับเบอร์ 02 ครับ 383 4555 นะครับหรือติดต่อทางผมก็ได้นะครับเบอร์ 081 ครับ 734 8370 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมคงลาพี่ๆไปแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ได้ครับ ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ